ตัวภาพในเรื่องของ สงครามการค้าเนี่ย มันdevelopment หรือพัฒนาการล่าสุดมันบ่งชี้ว่าไอ้เรื่องของมาตรการของคุณทรัมป์ที่จะสุดโต่งแรงๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการคุมเข้มจากปัจจัยเชิงสถาบันในฝั่งของอเมริกาเอง การต่อต้านของที่ต่างๆนะครับรวมไปถึงในฝั่งของตัวประเทศใหญ่ๆมากขึ้นผมมองว่าสาเหตุที่เขารับคุยกับเราเนี่ยนะครับในฝั่งของตัวอเมริกาที่
อืม อืม
มีข่าวดีว่าจะคุย เรื่องของสนธิสัญญาการค้ากับไทยเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าการเจรจากับประเทศใหญ่ๆอื่นๆเนี่ยมันอาจจะติดมีปัญหาในเชิงรายละเอียดแล้วมันก็บ่งชี้ว่าไอ้การที่อเมริกาจะไปบีบเขาต่างๆเนี่ยค่อนข้างยากผมเข้าใจว่าทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีประเด็นในเรื่องของสินค้าเกษตรหรืออะไรต่างๆที่เขาแบบว่าถือว่าคุมเข้มมากขึ้นในจุดนั้นใช่ไหมฮะในฝั่งของอินเดียก็เช่นกันนะครับผมนะก็ทำให้เนี่ยเรื่องของตัว
อืม อืม
สงครามการค้ามันไม่ได้ง่ายง่ายๆนะครับผมนะก็ฉะนั้นภาพใหญ่เนี่ยมันก็ยังจะขลุกขลักอยู่ต่อเนื่องแต่ว่าไอ้ความรุนแรงที่จะแรงมากๆในค่อนข้างยากมากขึ้นผมก็มองภาพว่าตัวเรื่องของภาษีเรื่องของอัตราภาษีเนี่ย ที่เราจะมองภาพใหญ่นี่ก็แบ่งได้เป็น2กรณีก็คือว่ากรณี ที่เราจะโดนประเทศไทยโดนแล้วก็เป็น effective rate หรือว่าเป็นอัตรากลางของอเมริกาด้วยเนี่ยก็อาจจะสักประมาณ 15% นะครับผมนะซึ่งก็เป็นกรณีเรากับกรณีที่ดีที่สุดก็คือถ้าเผื่อภาษีมันเป็น
อืม อืม
universal อย่างนี้เลยก็คือ 10% เลยนะครับผมก็เป็นไปได้มากขึ้นนะครับผมนะฮะก็แต่ว่าการนั้นก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นภาพก็คือตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเริ่มมีสัญญาณที่เรียกว่าจะชะลอลงในระยะต่อไปนะครับผมในมุมที่เรามองนะครับผมนะ
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นภาพว่าความเสี่ยงของเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มเห็นภาพมากขึ้นแล้วนะฮะในฝั่งของจีนเองเนี่ยการค้าในการส่งออกเนี่ยก็เรียกว่ายังชะลอต่อเนื่องนะครับโตประมาณ 4% เนี่ยแล้วเราก็เห็นว่าการส่งออกไปอเมริกาในติดลบถึง
ครับ
34% แล้วก็เขาก็ดัมมาที่ประเทศไทยนะครับผมการส่งออกล่าสุดของ เขามาที่เราก็โตประมาณ 21% นะฮะอาจจะชะลอลงหน่อยจากปีที่แล้วจากเดือนที่แล้วแต่ก็ยังสูงอยู่นะครับผมนะเหลือที่การเดินเรือส่งไปอเมริกาเนี่ยจากจีนไปอเมริกาก็ยังติดลบอยู่ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็คงค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะตัวเลขเศรษฐกิจจีนก็เริ่มชะลอลงทิศทางก็ชัดเจนขึ้นเช่นเดียวกับตัวเลขอเมริกาการจ้างงานอะไรต่างๆนี่ก็เริ่มเห็นภาพมากขึ้นนะครับผมนะ
อืม
ถ้ามองดูในภาพใหญ่นะครับผมในเรื่องของภาคการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าตัวเรื่องของตัวการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยในช่วงนี้อาจจะยังเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะครับผมเราไปติดตามเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรมใน 40 ประเทศเนี่ยแต่ว่าในระยะต่อไปก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะชะลอลงนะครับเพราะว่าพอการส่งออกอะไรแย่นะครับผมมันก็จะส่งต่อไปเช่นนั้นนะในขณะที่เงินเฟ้อจริงๆตอนนี้เงินเฟ้อทั่วโลกรวมถึงในอเมริกาเองก็ยังลดลงนะครับเงินเฟ้อในอเมริกาล่าสุดประมาณ 2.3 ก็ลงต่อนะครับผมนะทั่วโลกอย่างประเทศใหญ่ๆอื่นๆเนี่ยก็ลงเช่นกันนะในฝั่งของ ทางทั่วโลกเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.5 นะครับผมจากประมาณปีที่แล้วที่ประมาณ 7-8% แต่ว่าอย่างที่เรียนไปนะฮะโลกจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นการแตกแยกมากขึ้นก็คือในระยะต่อไปสิ่งที่จะเห็นก็คือเงินเฟ้อใน โลกเนี่ยจะต่ำลงในขณะที่เงินเฟ้อในอเมริการวมถึงบางประเทศอย่างในฝั่งของญี่ปุ่นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมนะ
อืม อืม
ก็ทำให้นโยบายการเงินเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากขึ้นในกรณีของอเมริกาก็อย่างที่เราเคยได้คุยกันไปเพราะว่าตัวเรื่องของการที่ ตัว สินค้าราคาสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นเราก็เห็นเพิ่มขึ้นในหลายจุดนะครับแล้วก็ไปดูพวกแบบ
ครับ
policy อะไรต่างๆก็เป็นอย่างนั้นนะฮะตัว นโยบายของบริษัทต่างๆก็ห้างร้านต่างๆก็เริ่มเพิ่มมาในเรื่องของราคาขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะกดดันในเรื่องของตัวนโยบายการเงินของอเมริกาโดยที่จะลดภาษีได้ลำบากมากขึ้น นะครับผมนะส่วนในประเทศจีนเนี่ยเราก็เห็นสัญญาณว่าจะมีทิศทางที่จะชะลอมากขึ้นนะครับนโยบายการเงินการคลังอะไรต่างๆก็อาจจะต้องมีการอัดฉีดมากขึ้นนะครับผมนะซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเชื่อว่าถ้ากลับมาสู่ในเรื่องของไทยอย่างเช่นเรื่องของค่าเงินเนี่ยในช่วงนี้ค่าเงินจะดูยังแข็งๆอยู่นะ32กว่าอะไรปลายๆเนี่ยแต่ว่า
อืมอืม ฮะ
ในระยะต่อไปด้วยนโยบายการเงินของอเมริกาที่ตึงตัวในขณะที่นโยบายการเงินของบ้านเราซึ่งอาจจะต้องผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครผู้ว่าท่านไหนนะครับผมก็ส่งสัญญาณว่าตัวนโยบายการเงินของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างตึงตัวแล้วก็อาจจะเห็นสัญญาณของการที่ว่าจะต้องผ่อนคลายมากขึ้นในอนาคตนะครับผมนะฮะก็ด้วยเป็นเช่นนั้นเนี่ยนโยบายดอกเบี้ยเราก็อาจจะมีทิศทางที่ลดลงอย่างน้อยประมาณ 2%
อืม
2 ครั้งนะครับผม 0.5 นะครับผมในปีนี้นะครับผมแล้วก็ในขณะที่อเมริกาเขายังต้องตึงอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ค่าเงินในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีทิศทางที่เริ่มอ่อนค่าลงนะครับผมนะประกอบกับเรื่องของสงครามการค้าที่สนธิสัญญาอะไรต่างๆที่มันจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับผมก็อันนี้ก็คือเรื่องของค่าเงินแต่ถ้าเป็นพวกเรื่องของภาพของเศรษฐกิจเราก็ยังมองภาพว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยถ้าเผื่อไม่มีตัวนโยบายในการปรับปรุงเรื่องของเรียกว่าปฏิรูปเศรษฐกิจในยกใหญ่เนี่ยนะครับผมเราก็จะแย่ลงไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
อืม
ความตึงตัวทางด้านการเมืองด้านการค้าด้านการเงินการคลังอะไรต่างๆที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะยิ่งส่งผลมากขึ้นนะเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยเรามองแค่ประมาณ
อืม
1.4 นะครับผมนะกรณีที่เป็นกรณีฐานส่วนกรณีที่ดีเนี่ยเราก็มองเป็นประมาณ 1.7 นะครับผมนะแต่ว่าครึ่งปีหลังก็จะมีทิศทางที่ชะลอลงค่อนข้างมากนะครับผมนะก็ ตัวเงินเฟ้อเราก็มองภาพว่าเงินเฟ้อจะอยู่ที่แถวๆประมาณ 0.5 นะครับผมนะก็ การติดลบของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะเห็นได้พักหนึ่งในช่วงนี้นะครับผม เมื่อเดือนที่ผ่านมาก็ติดลบประมาณ 0.6 นะเดือนพฤษภานะฮะติดลบมากกว่าในฝั่งของเมษาที่ 0.2 ด้วยซ้ำนะครับผมนะครับก็ด้วยภาพเช่นนี้เราก็เลยมองว่าสิ่งเดียวที่จะเป็นตัวกอบกู้ประเทศไทยได้ซึ่งเราอาจจะยังไม่เห็นในตอนนี้ก็คือเรื่องของมาตรการการคลัง
อ่า
แบบโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งถ้าในมุมที่ผมมองผมก็มองว่าถ้าเผื่อ policy โทษครับ politics หรือว่าตัวการเมืองนะครับมีความชัดเจนมากขึ้นเหมือนเช่นวันที่13เนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าโอเคตัว คุณทักษิณอาจจะไม่ได้โดน การตัดสินที่เป็นโทษหรือว่าคือการตัดสินออกมาเป็นคุณในระดับหนึ่งก็ทำให้เรื่องกระบวนการด้านการเมืองก็สามารถไปต่อได้อาจจะมีการปรับครม.นะครับผมทางฝั่งของเพื่อไทยอาจจะได้ในเรื่องของตัว มหาดไทยได้ตัวทั้งมหาดไทยแล้วก็ได้นะทั้งตัวเรื่องของตัวคมนาคมนะครับผมแล้วก็สามารถผลักดันตัวโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นซึ่งถ้าไปผลักดันในด้านนั้นนะครับผมนะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการที่อาจจะจำเป็นจะต้องทำตัวการกู้เงินพรบการกู้เงินมากขึ้นนะครับผมนะเป็นระดับ2ล้านล้านหรือว่า1ล้านล้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเพื่อเอามาใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะไม่ว่าจะเป็นด้านน้ำด้านชลประทานด้านขนส่งนะฮะเรื่องของ
อืมอืมอืม
โครงสร้างพื้นฐานที่ป้องกันในเรื่องของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นการป้องกันน้ำทะเลที่สูงขึ้นนะฮะเรื่องของดิจิทัลเรื่องของการศึกษาแล้วก็พวกเรื่องของไฟฟ้าอย่างเช่น
อืมอืม
smart grid เลยต่างๆเนี่ยภาพพวกนี้มีความจำเป็นที่ต้องใช้ในระยะยาวซึ่งถ้าสามารถทำตัวนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจสามารถที่จะพลิกฟื้นขึ้นได้ในระยะต่อไปครับผมก็มองภาพเป็นเช่นนั้นนะฮะตัวนโยบายต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้ GDP เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 0.5 ในช่วงใกล้ๆแล้วก็ 1-2% ในช่วงต่อไปได้นะจากกรณีฐานนะครับผมครับผมก็อันนี้คือมุมมองที่มองครับผมครับ
ครับ เอ๊ะแต่อาจารย์ถาม ถามตรงๆนะฮะเราก็คุยกันเรื่องนี้บ่อยแต่ว่ากันจริงๆเนี่ย
อืม
อาจารย์มี insight ในรัฐบาลบ้างไหมว่าเขาคิดไอ้แผนที่ว่าเนี่ยเพราะผมยังไม่ได้ยินเลยนะ แค่ตอนนี้เนี่ยแค่ไอ้1.57แสนล้านเนี่ยก็แล้งลุมถึงกันเต็มไปหมดงบ 69เราก็เห็นกันอยู่
เออ อืม เสนอมาในรวมๆเท่าไหร่400,000
400,000แล้วงบ69ก็เห็นอยู่ว่าไม่ได้มีเมกะโปรเจกต์อะไรเลย
เออ
แล้วแนวคิดเรื่องจะกู้เพิ่มทำเมกะโปรเจกต์อย่างที่อาจารย์เสนอเนี่ย ก็ ไม่มีออกมาจากปากของระดับนโยบายเลยที่เดิมเนี่ยจำได้ว่าคุณพิชัยเนี่ยเคยพูด
อืม เออพูดถึงเรื่องเงิน
เพราะว่าสทรเคยพูดแล้วก็หลังจากนั้นก็อยู่ๆก็เงียบหายไปเลยทีนี้ผมกำลังสงสัยว่าแบบเขาไม่มีแผนด้วยซ้ำมั้งอาจารย์
ใช่ครับ
คือผมมองอย่างเงี้ยครับผมว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยมันเราก็เห็นภาพเลยฮะ ถ้าหุ้นยังตกนะฮะมันซึ่งหุ้นมันเป็นตัวดัชนีชี้นำในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับผมก็
อืม
มันก็บ่งชี้ว่าในระยะต่อไปเศรษฐกิจมันก็จะแย่และถอยหลังลงคลอง
ครับ
มันก็จะซึมลงไปเรื่อยๆ
มากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่แล้วตอนนี้มันแค่เป็นอะไรอ่ะคือตอนนี้มันแย่ มันซึมเศร้าแบบแย่ซึมๆแต่ครึ่งปีหลังอ่ะมันจะแย่แบบแย่ ไม่รู้จะพูดก็ยังไงแย่โคตรๆหรืออะไรเงี้ยถ้าเบื่อนั่นนะคือ
เออเออเออ
แ
<laughs>
แย่โคตรๆเนี่ยถูกแล้วอาจารย์
ย่มากนะครับผม
อืม
ครับครับครับก็คือซึ่งพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าการบริโภคการลงทุนการส่งออกทุกอย่างจะติดลบหมดพอเป็นภาพ
อืม
อืม
เช่นนั้นเนี่ย
ท่องเที่ยว
ทั้
อืมอืมนะแดงเถือกเลย
งสังคม ใช่ทั้งสังคมเนี่ยจะยอมรับในเรื่องของการมีการกระตุ้นมากขึ้นนะครับผมผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานผมเชื่อเช่นนั้นแล้วก็รวมถึง politics หรือว่าการเมืองในตอนนี้มันยังไม่อนุญาตให้ทำได้นะครับผมเพราะว่า คือถ้าเผื่อเขาจะลงทุนโดยเฉพาะเป็นโครงสร้างในระดับเล็กอย่างเช่นโครงสร้างระบบชลประทานน้ำทั้งประเทศเนี่ยซึ่งเม็ดเงินก็น่าจะใหญ่อยู่ประมาณระดับ 150,000 ล้านเนี่ยนะครับผมนะไอ้พวก
อืมอืม
เรื่องระบบชลประทานขนส่งบางคนนี่พูดถึงการที่จะมี การส่งน้ำทางท่อขนาดใหญ่ท่อประปาขนาดใหญ่ไปที่ต่างๆเพื่อช่วยนะซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันต้องการที่ว่าจะต้องมี
อ่าอ่า
ตัวการปกครองหมายถึงมีอำนาจในระดับเรื่องของมหาดไทยมากขึ้นนะฮะเพื่อเข้าไปดูในเรื่องของ ใน
อืม
พื้นที่ที่เป็นแต่ละประเทศแต่ละจังหวัดอะไรต่างๆฉะนั้นผมเชื่อว่ามันต้องเคลียร์ตรงนี้ก็คือมันจะต้องมีการปรับครม.ให้ได้ก่อนคือครม.จะเป็นประเด็นหนึ่งก่อนที่เขาให้ได้
อืมอืม
มาซึ่งคมนาคมแล้วก็เรื่องของตัวมหาดไทยซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเขาถึงจะทำได้ต่อไปครับผมเชื่อประมาณนั้นครับผมก็เลยต้องดูทีละช็อตทีละช็อตแต่ถ้าเผื่อในช่วงใกล้ๆเนี่ยคดีความเนี่ยเริ่มมีปัญหามากขึ้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะถ้าในมุมที่เรามองเป็นสมมติฐานภายในว่าอาจจะเห็นเรื่องของการที่จะ
อืม
ยุบสภาได้ในต้นปีหน้าด้วยซ้ำนะครับผมนะเพราะว่าในที่สุดแล้ว
อืมอืม อืม
มันไปไหนไม่ได้ในตอนนี้แล้วก็
มันไปต่อไม่ได้อ่า
แล้ว ใช่แล้วรัฐบาลก็จะโดนบีบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะซึ่งมันไม่ใช่ทางฝั่งของ คู่แข่งหรือคดีความทางการเมืองเท่านั้นมันคือโลกที่ถูกบีบมากขึ้นแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้มากขึ้นถ้าเผื่อเขาไม่ผลักดันด้วยมาตรการเช่นนี้ครับผมก็เลยเชื่อว่า
อืม
ในที่สุด นโยบาย โครงสร้างพื้นฐานเท่านั้นเนี่ยที่จะเป็นทางออกว่าผสมผสานกับในเรื่องของนโยบายการเงินที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้
ต้องผ่อนคลายอ่าอืม
นะครับผม ดอกเบี้ย ใช่ดอกเบี้ยในการประชุมปลายเดือนนี้เนี่ยคงจะต้องเห็นการลดค่อนข้างแน่นอนนะครับผมแล้วก็
อืม อืม
ถ้าแบงก์ชาติมีการเปลี่ยนไปในแง่ของมุมมองอาจจะจำเป็นจะต้องมีการผ่อนคลายมากขึ้นหลายฝ่ายนี่มองว่าดอกเบี้ยอาจจะต้องลงไปถึง 0.5% นะฮะตอนนี้อยู่ที่
อืม
ประมาณ 1.75 นะครับผมแต่ว่า
อืม
ถ้าลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยผมมองว่าประเทศไทยเราก็จะกลายไปเป็นแบบญี่ปุ่นตอนปี 1991 ซึ่งตอนนั้นดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ 6% แล้วแบงก์ชาติเขาเนี่ยไม่ทราบว่าประเทศเขาติดอยู่ในกับดักเรื่องของเงินฝืดแล้วก็ค่อยๆลดดอกเบี้ยช้าๆใช่พอลดดอกเบี้ยช้าๆเนี่ยมันไม่ช่วยวิธีการที่จะแก้เศรษฐกิจเนี่ยทางแก้อย่างรวดเร็วมันคือการลดดอกเบี้ยแบบรุนแรงเฟดแล้วก็มีการทำ
เงินฝืดอืม
QE นะครับผมนะการอัดฉีดเงินเข้าระบบมันจะช่วยในระยะสั้นแล้วก็ถ้านโยบายการคลังมันไปสนับสนุนอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะบูสต์ไปได้เหมือนตัวอเมริกาตอนช่วงแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าตอนโควิดก็ตามนะครับผมฉะนั้นผมเชื่อว่าอันนี้เท่านั้นที่จะเป็นทางรอดถ้าเผื่อเรายังไม่สามารถที่จะประสานนโยบาย
อืม
ทั้งการเงินการคลังแบบมหาศาลได้เนี่ยเราก็จะค่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งสัญญาณตอนนี้มันบ่งชี้เช่นนั้นครับผมครับ
อื
อืมอืมเพราะ
มอืม
นั้นอาจารย์เชื่อว่าเขาก็คงคิดละแต่
อืม
timing ตอนนี้ด้วยปัญหาการเมืองหลายเรื่องรุมเร้ามัน
อืม
มันยังไม่ถึงเวลา
ครับ
แต่บางเรื่องมันจำเป็นต้องส่งสัญญาณนะผมว่า
ใช่ใช่ใช่
คือรัฐบาล
อืม
ครับ
ต้องส่งสัญญาณบางอย่างเหมือนกันนะที่จะทำให้ ภาคเอกชนภาคธุรกิจก็มีความหวังมั่งอ่ะ คือตอนนี้เราไม่มีความหวัง
ใช่ใช่
โอ้โหนะ
ใช่ครับครับ
นะ
ครับ
ผมก็เห็นบ้างอย่างเช่นว่าวันเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็มีข่าวของคุณพิชัยที่ออกมาพูดว่าแบบว่า ในภาพใหญ่รัฐบาลก็พยายามผลักดันตัวเลข4ล้านล้านเหมือนกันนะเห็นในประชาชาตินะครับผมก็เอาโครงการต่างๆมาอะไรต่างๆมาแต่ว่ามันยังเป็นตาม
อืม
pipeline ซึ่งถ้าตาม pipeline เนี่ยมันก็คือแทบจะไม่ได้ทำมาเพราะส่วนใหญ่มันจะโดนเลื่อนต่อเนื่องนะครับผมฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดชัดเจนแล้วก็คือว่าถ้าเผื่อโอเค สะสางเรื่องการเมืองให้ได้ระดับหนึ่งจะปรับครม.จะอะไรต่างๆสมมุติว่าถ้าทำได้ตามที่ว่าหรืออะไรเงี้ยคราวนี้ต้องผลักในภาพใหญ่แล้วต้องคุย
อืม
ร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่ายนะครับผมจะรัฐบาลจะพรรคร่วมจะฝ่ายค้านอะไรต่างๆต้องเห็นภาพตรงกันว่าเฮ้ยมันต้องมีการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในระยะต่อไปนะครับผมแล้วก็ผลักในจุดนั้นในโครงการของใครที่น่าสนใจก็ต้องผลักขึ้นมานะครับเอามารวม
ครับ
อืม
กันแล้วก็มีแผนชัดเจน 4-5 ปีอะไรต่างๆครับผมครับ